โอเค
อ่า เจ๊ก็เปิดด้วยกุญแจ ไหนกุญแจพี่กบ
ตัวนี้นะครับกรณีที่ไฟดับครับ ให้คุณลูกค้าใช้กุญแจที่แถมมาให้นะครับ
อ่า
อ่า
คุณบัง เสียบนะครับแล้วก็หมุน
ผลัก
ตัวนี้นะครับ ให้ดึงมาให้สุดนะครับ
ค่ะ
ดูมือฮะดูมืออ่าอย่าดึงกุญแจนะครับ
ถ้าดึงถ้าดึงไม่สุดมันจะมีปัญหา
ดึงผลักตัวเดือยมัน
ตัวเนี้ยครับ
อ๋อค่ะค่ะ
นี่เดือยครับเจ๊นี่นี่คือเดือย อย่าอย่าดึงจากกุญแจนี่นะฮะ
จ้ะจ้ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดจะหัก
อ๋อ
นี่ ดึงจากเดือยเนี่ยเขาเรียกว่าเดือยนะฮะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า วิธีดึงนะฮะ อ่ะอ่ะจับ วิธีดึงนะเจ๊ดู
จ้ะจ้ะ
สมมติ ตอนนี้ปิดอยู่ พอเปจะเปิดแมนนวลเนาะ
ค่ะ
เจ๊ก็หมุนกุญแจปั๊บ เจ๊จะดึงจากตัวนี้นะ
ค่ะ
มันจะหัก เนี่ยเดือยเนี่ยเจ๊หักอย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วเจ๊จะมีแรง นะครับ แล้วเจ๊ก็เปิดได้แล้ว
อ๋อ
นี่อย่างนี้เห็นไหมเจ๊ไม่ต้องมีไฟไม่ต้องมีรีโมทนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ผลักด้วยแมนนวลเอา
ค่ะ
นะครับ เปิดปิดได้เลยเจ๊ นะครับ ถ้ากรณีว่าเฟืองมันขัดกันนิดนึงไฟมันดับเนาะ
จ้ะจ้ะ
เออเจ๊ก็ไม่ต้องตกใจว่าผลักแล้วมันไม่ไปไม่เป็นไร เจ๊ก็ต้องใช้วิธีนี้นะฮะ กระชากนิดหนึ่งกึกกึกนิดหนึ่งให้มันลงล็อกนะฮะ
อืม
กรณีว่ามันมันผลักไม่ไปนะครับ แต่พอเจ๊เปิดไปแล้วปุ๊บเข้าบ้านได้แล้วเนี่ยก็ล็อกเข้าเหมือนเดิมนะฮะ
ทำได้
แล้วก็ถอดออก พอไฟมาปุ๊บเนี่ยเจ๊ก็สั่งเปิดด้วยรีโมทคอนโทรลปกติเลย
ค่ะ โอเคโอเค
นะครับ วิธีเปิดเนาะ อันนี้ปุ่มเปิดนะเจ๊เนี่ย
จ้ะ
ปุ่มเปิดเนาะอ่า
ค่ะ
นะครับ เห็นไหมตอนมันดังมันเฟืองมันจะขัดกันนิดนึงเพราะเราเปิดด้วย manual เมื่อกี้
อ๋อค่ะ
ต้องการ stop ก็ได้เนี่ยเจ๊เนี่ย stop ปุ่มนี้หยุดกลางๆ
ฝาเปิดฝาปิด
ค่ะ
ไม่ต้องเปิดสุดก็ได้เนี่ยปุ่มนี้
เป็นสีแดงสีอะไร
นะครับ แต่เราต้องการที่จะปิดให้สุดก็เหมือนเดิมปุ่มเดิมเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
เปิดให้สุด
อืม
ตัว stop มันจะสั่งหยุดทันทีปุ่มดำๆนะฮะอันนี้ตัว stop เห็นไหมฮะนั่นแหละปุ่ม
ค่ะ
stop อันนี้ stop หลังอันนี้ stop หน้า
อันนี้ stop อันนี้คือปุ่ม stop อันนี้
ใช่ครับดำๆนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับเป็นแม่เหล็ก อ่าพอเราจะปิดเนาะเนี่ยก็กดปุ่มปิดนะฮะ
จ้ะแต่ไอตัวตัวนี้ไม่ต้องอะไรมันก็ได้ใช่ไหม
ครับ ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
อืม
แต่ถ้าเจ๊ต้องการหยุดกลางคันก็ได้เนี่ย ก็กดปุ่มเนี่ย stop เนี่ยแหละ
ก็คือ stop นะ จ้ะ
ถ้าต้องการให้ปิดต่อก็กดปุ่มเดิมมันก็จะปิดไปเรื่อยๆ คือมันดังนิดนึง นะครับตอนที่ปิดเนี่ยเพราะว่า คืออยากให้มันชิดเนาะ
เออ
อ่า
ปิดแล้วฝาปิด
โอเค
สังเกตเบื้องตัวนี้ก็ได้ตัวใดปิดตัวใดเปิด
แนบสนิทไหมพี่กบ
ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเซนเซอร์ยังไม่ได้ลองครับ
โอเค อ่า อ่า
เดี๋ยวลองตัวเซนเซอร์
ต้องการหยุดนะ
คนมันเป็น smoke alarm
โอเค
ก็ได้
ก็เดี๋ยวต้องให้ลูกค้า อ่าเขาเรียกว่า